มาแล้ว
ขันหมากมาแล้ว
มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก็ได้
ใกล้ๆหน่อยลูก
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุด
อะไรเล่า
วันนี้เป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันมากมาย
ก็ได้ เหรอ
มากันทั้งหญิงทั้งชายมากันมากมายส่งเสียงค่อยเอ็ดน้องเอสเขาเป็นเจ้าภาพกินกันลาบคาบลาบหมูลาบเป็ดวันนี้ส่งตัวเข้าหอเจ้าบ่าวแล้วก็จะต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
ฟิต
เจ้าบ่าวต้องดื่มกระทิงแดงกินกันตาแจ้งไม่สี่ก็เจ็ดหน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวเขา
เฮ้ย ลามกแล้ว
ลามกอะไร
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวให้ทำอะไร
ทำไมอ่ะ
มึงไปเดินออนเล็ตจะลง
ผมไม่ลามกหรอกดูลักษณะการแต่งตัวของผมก็อาจจะรู้
โอ้ยมึงเนี่ยลามกเลยอะ
ไม่ลามกฟังให้จบก่อนดิ
เอามึงร้องให้จบ
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าให้เจ้าบ่าวสวมแหวนเพชร
แหวนเพชร
ครับผม
โอ้ยมีแต่แหวนพระเนี่ย
แหวนเพชรดิ
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวขอจัดระเบียบ
จัดให้เรียบร้อยลูก
ไหมแม่หม่อมแม่เขามองแปลกๆหม่อมแม่
เลยเหรอ
ไม่ต้องมาสนใจกางเกงผมครับ
เอาไปข้างขวาหน่อยได้ไหม
เอาอีกหน้ามืดชักละอายเลยนะ
เสด็จแม่
เดี๋ยว รอแม่สักครู่หนึ่งนะลูกนะ
จ้ะ
ไม่รู้มีใครออกมาต้อนรับหรือยัง
ใจเย็นสิเพคะ
องค์หญิงไหมคะหม่อมฉันว่าหน้าเมืองเนี่ยต้องมีใครมาแน่เลยไหมคะ
อยู่กับแม่ลูกอยู่ใกล้ๆแม่
ลองออกไปดูซิ
เพคะ
มาถึงหรือยัง
อยู่ใกล้ๆแม่
ถวายบังคมไหมคะ
เจริญสุขเธอจะเสียงดีจริงๆเลย
เพคะมาทำอะไรกันล่ะเพคะ
อ้าว ที่ฉันมาในวันนี้ฉันต้องการจะพามินเยิงลูกชายของฉันมาพบพระคุมันสร้อยแก้วอยู่หรือเปล่า
อยู่ไหมคะแต่คือว่าหม่อมฉันอยากเห็นหน้าพระคุมารนะไหมคะได้หรือเปล่าเพคะ
เลยเหรอ
อยากจะเห็นลูกชายของฉันนะคะฉันไม่อยากจะคุยลูกชายของฉันเนี่ยหล่อที่สุดในเมืองตองอูเลย
งั้นหม่อมฉันขอดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ
มินเยิงให้เขาชมโฉมหน่อยสิลูก
เอาว่ะบังคม โอ้โห
อยู่นี่ อ่ะ
ทำไมรูปร่างมีสะทุนอย่างนี้ล่ะเนี่ย
โอ้ยรูปร่างดีตายเลยถังแก๊ส
ไปว่าเขาได้ยังไง
นี่เหรอไหมคะพระกุมาร
เราไม่ใช่
คนนี้ไม่ใช่ลูก
โน่นโน่นคนนี้นี่หล่อๆนี่หน้าหวานๆนี่
คนนี้ลูก
อุ้ย ไหวมาคมไหมคะ งั้นเดี๋ยวเข้าข้างในเลยได้ไหมคะ
จ้ะ
ไปลูกอยู่ใกล้ๆแม่นะ
ไป
ไป
ลูก
ต้อนรับนะ
ค่ะพี่
เชิญหมอแม่
ไหมคะองค์หญิง
ดีมาก
เรียบร้อยหรือยังเสด็จแม่คุยให้ด้วยนะพุทธเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆลูก เสด็จพี่สร้อยฟ้า ถวายบังคม